คิดถึงค่ะ ก็อยากเห็นพี่เขากลับมาแสดงละครนะคะ ถึงจะมีข่าวออกมาก็ไม่ได้ทำให้หนูหายคิดถึงก็ยังจะติดตามแล้วก็อยากชมผลงานพี่เขาอีกค่ะ
คิดถึงมากครับอยากเขากลับมาเล่นละครมาก
เสียดายคนที่ดีๆ ถ้าแบบว่าหายไปนานๆก็คิดถึงอยากให้มาแสดงละครหรือร้องเพลงอะไรให้แฟนๆได้ดูกันเยอะๆอะค่ะ
ก็อยากให้กลับมานะคะ เพราะว่าจอยก็เป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงรับบทแบบได้ดีมากอะค่ะ
คิดถึงนะครับ ก็ดูเห็นเงียบไปเลย ไม่มีผลงานอะไรออกมาเลย ข่าวไม่มีผลนะครับ ดูผลงานเขาดีกว่า
โอ้คิดถึงอยู่นะเขาแสดงดีใช่ไหม แล้วแสดงดีๆเราก็ไม่อยากให้หายออกจากวงการไปใช่ไหมคะพี่ก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเขาจับใจได้เขายังแสดงดี พี่ก็ยังดูเขาต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ก็คิดถึงนะคะเพราะงานจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นเด็กที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยข่าวนี่เหรอคะที่ว่า เกี่ยวกับจอยเหรอคะ เฉยๆนะ เพราะว่าพี่คิดว่าข่าวมันก็หลากหลายอ่ะคือข่าวบางทีจริงมั่งไม่จริงมั่งเราไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราดูที่ผลงานของเขาค่ะ
คือก็อยากให้เขากลับมานะเพราะความสามารถเขาเยอะอ่ะก็อยากให้เอาความสามารถที่ตัวเองมีอ่ะกลับมาใช้อีกคือตัวเขายังขายได้อ่ะข่าวของเขานะคะ ไม่มีผลกับเราค่ะก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วดูที่ผลงานของเขามากกว่าค่ะ
คำพูดเหล่านี้คงพิสูจน์ได้ว่าข่าวหรือฝีมือ